เรียบร้อย อ่ะ ว้ายโล่งจริงๆ สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับผม SIT THE GAME แปลมาจาก Google นั่งเล่นเกม อยู่กันมันเคย เช่นเดิมในห้องน้ำ ขี้ได้ลงตัว สบายท้องสบายก้น ปลอดโปร่งทุกวันทุกคืน ไม่ใช่ อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ Morgan City นะครับ GTA Morgan City แต่วันนี้เดี๋ยวจะพาไปตัดไม้กันนะครับ ทุกท่านทุกคน ทุกผู้ทุกชน นะ เดี๋ยวพาไปตัดไม้กันวันนี้ ไม้ทำอะไรได้บ้าง ไม้ก็สามารถเอาไปขายได้ ขายแล้วก็จะได้เงิน และเอาไปทำอาวุธนะครับ นี่คือส่วนสำคัญของไม้เลย เอาไปทำอาวุธเอง สามารถทำอาวุธได้ทุกอย่างเลย ทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นสนับสนับนี่ไม่ใช้ ไม้สนุก ไม้กอล์ฟคาตานะ โอ้เยอะแยะนะ ไม้กอล์ฟก็ได้เหมือนกัน วิธีการมา งานตัดไม้ก็ ทับ GPS ก่อนนะ GPS สถานที่ทำงานถูกกฎหมาย เลือกงานตัดไม้ นี่ ก็ตอนนี้ผมอยู่ในห้องขี้ห้องส้วมนะ ก็เดี๋ยวขอระบายแบบ ระบายปลดทุกข์อะไรเสร็จสับก่อนเนาะ เรียบร้อย อ่ะ ว้ายโล่งจริงๆ นี่อยู่ตรงนี้ขอแผนที่เลยครับ วิธีการไปมันจะมีสองทางนะ อันนี้วิธีทางไปทางที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ ทางที่สองมันจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูกัน ไปเลย ปลดปล่อยเสร็จก็สบายตูดหน่อยนะครับ ก็แนะนำให้ทุกคนปลดทุกข์กันทุกวันนะจ๊ะ มันจะได้โล่งๆนะ ไปเลย ใครอยากเดินทางไปไหนมาไหนก็เรียกแท็กซี่ได้เลย นะ จ๊ะ นั่งสบายปรืดๆเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรก็แค่นั่งรอเวลาแค่นั้นแหละ เสียตังค์จะเป็นอะไรไป เราไม่ต้องขับเองนะครับ นั่งแท็กซี่ไป ชิวๆ ไปถึงจุดหมายปลายทาง นะจ๊ะ อ้าวรอเรือกำลังมานะเรือข้ามฟากมาหาเรานะครับ มาแล้วเรือ เราต้องกดนั่งเพื่อ เราจะได้แบบไม่ตกเรืออะไรอย่างนี้นะครับ ข้ามฝั่งไปตัดไม้กันนะ <coughs> ไปรอเรือออกตัวไปนะ เอา เรียบร้อย เรือหลุดมันวาร์ปเนี่ย ยานพาหนะมันวาร์ปมันทำให้เราตกเรือนะครับถึงเราจะนั่งอยู่ได้แค่ไหนก็ตาม งั้น ไปอีกวิธีหนึ่งในการไปตัดไม้เลย ลุย แล้วก็มาอีกทางหนึ่งนะอันนี้ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่สามารถลงไปตัดไม้ได้เหมือนกัน นะเป็นทางที่ง่ายกว่าด้วย หรือเปล่าง่ายกว่านั่นแหละสบายมาก เดินลงไปเลย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นี่จุดเปลี่ยนชุดทำงานแล้วก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเลย ปั๊บ แล้วก็เดินไปตรงนี้ เดินไปตรงข้างหน้า จะมีกระท่อมอยู่ ต้นไม้เป็นสีขาวแบบนี้ก็คือตัวเกมบั๊กนะ ลงอะไรไว้ไม่รู้อ่ะมันบั๊กไปแล้วช่างมัน นี่เห็นไปซื้อเลื่อยตรงนี้เลื่อยไฟฟ้า เอาไปตัดไม้เนี่ยจ๊ะ แล้วเราก็ไปขึ้นรถ รถยังไม่มี เดี๋ยวว้าไปตอนที่มันมีรถเลยนะ รอก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้ รถมาแล้วเอาคันสีดำดีกว่าเฮ้ สตาร์ทรถนะครับกด N ปึ๊บสองทีนะ เครื่องมันจะได้ทำงาน แล้วเราจะพาไปกัน นี่เทคนิคการฟาร์มอย่างรวดเร็วทำตามได้เลย ขับถอยหลังนะวัยรุ่น นะครับขับถอยหลังนะ จะไวมากเลย มันจะ คว่ำเอ้ย มันจะเร็วอย่างมากเลย ปึ๊บนี่ มาจุดแรกเราต้องเก็บให้ได้3ท่อนนะจุดแรกก็มาตรงนี้เลย ปึ๊บตัดแล้ว กด N ตรงนี้จะมีท่อนไม้ขึ้นมา กดเลย ปึ๊บแล้วเราก็นำไปใส่ตรงนี้ ปั๊บก็จะได้หนึ่งท่อนแล้วก็ไปเอาอีก2ท่อน
สวัสดีครับช่างซิดสวัสดีครับช่างซิด
ข้างหลัง สวัสดีครับ โอเคไปต่อ ตรงนี้ถ้าทำตามสูตรนี้ ยังไงก็ไหวนะจ๊ะ ท่อนนี้อย่าพึ่งไปเราท่อนล่างสุดก่อน นี่เลย วิ่งมาปุ๊บปั๊บ ปึ๊บไม้ก็จะมาอยู่ตรงนี้ เก็บ แล้วก็วิ่งไปใส่รถนะครับ เป็นวิธีที่เร็วที่สุดนะ และเป็นวิธีที่ควบคุมรถที่ง่ายมาก บักเดี๋ยวรอเข้าใหม่ก่อน เรียบร้อยตัดได้แล้ว กด N เก็บไม้ใส่รถ กด N เก็บไม้ใส่รถวัฏจักรของมันกด N เก็บไม้ใส่รถนะจ๊ะ วิธีการขับรถก็เหมือนเดิมถอยหลังจะขับง่ายกว่า เทคนิคขั้นเซียนเลยนะ เทคนิคการขับรถ ตัดไม้เนี่ย มันจะเร็วมากเลย ปึ๊บ แล้วเราก็เอามาแปรรูปตรงเครื่องนี้ เราก็จะได้ไม้หนึ่งท่อนนะ แปรรูปให้ดูเลย ปึ๊บ3ท่อนเดินเข้าเครื่องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บยกมาอีกรอเวลาหน่อยนิดนึง ปึ๊บ ปึ๊บได้ละ สุดท้าย ปึ๊บเรียบร้อยได้ EXP ด้วยแล้วก็ได้ไม้แปร เฮ้ยวัยรุ่น
ไม่ต้องรีโ
ขับรถดีๆเอ้ย
เฮ้ยรถไอ้เดี๋ยวเนี้ย
รถกระเด็นไปนู่นเลย ปราบไป
ไม่ได้ติดไม้ครับ
ก็อาจจะมีอุบัติเหตุอย่างนี้บ่อยๆนะครับมาตัดไม้ ก็ขับระวังระวังกันเนาะ ถ้าติดอย่างนี้ก็ ก็เสียวอยู่นิดนึงแล้วรถถอยหลัง ทำแบบเดิมเลยวนไปวนไป ส่วนไม้ก็จะอยู่ในกระเป๋านะครับ กระเป๋าทำงานของเรา ดี อยู่ตรงนี้ กระเป๋าเราสามารถอัปเกรดได้ที่ตลาดน้ำหรือว่าซื้อพรีเมียม VIP ก็อัปเกรดกระเป๋าได้เหมือนกัน นะจ๊ะ บักอีก เก็บไป ตีอาวุธได้นี่มันต้องใช้ไม้เท่าไหร่นะ ไม้100ขึ้นนะ จะตีอาวุธได้เลยต้องใช้ไม้100ขึ้นหรือต่ำกว่านั้นก็ไม่แน่ใจแล้วต้องไปเช็คอีกทีนะครับ ทำไปเรื่อยๆ เป็นงานที่ง่ายมากเลย ฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้เยอะแล้วไม้ นี่ยากไม่เย็นหรอกการฟาร์มไม้เร็วมาก บังอีกแล้ว มันต้องแบบเดินถือเลื่อยก่อนเข้ามาตรงแดงๆกันนี้นะ มันจะได้แบบตีให้เลยไม่งั้นเราต้องเดินออกเข้าแล้วมาใหม่ ถึงมันจะตัดได้ ครบ3แล้วก็ไปไว้เหมือนเดิมไปแปรรูปที่เครื่องเดิมนะจ๊ะ ถอยหลังด้วยเพื่อความรวดเร็ว
ฮัลโหลช่างเนส
ลูกครับ
เวลเท่าไหร่แล้วครับ
24ครับ เรียบร้อย
ทำงานแบบนี้มันดูลำบากแล้วครับลำบากอยู่นิดนึง
ทำแบบไหนครับลำบาก
แบบต้องเดินไปเดินมาครับใส่ไม้
อ้าวก็ฟาร์มไม้ทำทีละขั้นตอนทำรัดไม่ได้ดิ ทำงานเขามีงานรัดเหรอ
ผมเห็นเซิร์ฟอื่นเขาแค่ตัดไม้แล้วก็มาครับ
ก็ต้องไปเอา3ท่อนแล้วมาแปรรูปไงนี่ไม่อยากไม่เย็นหรอก แค่ทำให้มันถูกวิธีมันก็เร็วแล้ว
แปรรูปนี้ก็ขายได้นะถ้าฟาร์มเอาไปขายก็ได้ตังค์ได้กำไร
ก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆเลยทำวนไปเนาะ ก็ส่วนจุดขายก็มีอยู่ตลาดน้ำเลยเนาะ คงจะรู้กันรู้จักตลาดน้ำกันแล้วแล้วจุดเตรียมอาวุธเดี๋ยวจะพาไปแบบ รอบหน้านะครับ เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้แหละพาตัดไม้แค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ชอบและติดตามนะ บ๊ายบายในคลิปนี้พาตัดไม้แค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก <laughs> เพิ่งว่างทำคลิปก่อน นั่นแหละ ทำได้ไม่เต็มที่ก็ขออภัยด้วยเลยครับ ไปเลยครับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยนะจ๊ะ นะบ๊ายบายจ้ะ จุ๊จุ๊จุ๊บจุ๊บปุ๊บปุ๊บปะปะยอปอปอตุ๊กตุ๊กตุ๊กเจเจเจยาเบเบ้ เรียบร้อย อ่ะ ว้ายโล่งจริงๆ